พระพิมพ์เจ้าสัวนะครับ หลวงพ่อคล้อยวัดถ้ำเขาเงินนะครับ รุ่นนี้จะออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ตรงนี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับ มวลสารนะครับ ผสมผงแล้วก็ ผงใต้ดานนะครับ ผงใต้ดานอันโด่งดังของหลวงพ่อคล้อยนะครับ ก็คือผงที่ทะลุกับจากกระดานชนวนนะครับ ก็คือเขียน ไว้ด้านบนแล้วก็ปลุกเสกจนผงนั้นทะลุกระดานนะครับ แล้วก็วิ่งไต่ตามสายสิญจน์เลยนะครับ ตามคำบอกเล่านะครับ นี่ผงใต้ดานนะครับ มาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อคล้อยนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่แล้วก็ตะกรุดทองคำนะครับ พิมพ์คมชัดนะครับ ดูเส้นจีวรนะครับ มีความคมชัด นี่ ผงใต้ดานเป็นผงศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่พิมพ์เจ้าสัวก็ ทำให้ทำมาค้าขายดีนะครับ บูชาแล้วรวยนะครับ พิมพ์เจ้าสัว นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ปลุกเสกวันเสาร์ห้าด้วยนะครับ ด้านหลังส่วนล่างเราจะเขียนว่าหลวงพ่อคล้อยนะครับ ฐานธรรมโมนะครับ นี่ เราจะเขียนว่าวัดถ้ำเขาเงินนะครับ นี่หลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ นี่มาดูด้านข้างกันครับ นี่ด้านข้างก็มีรอยย่นนะครับ เนื่องจากพระ มีอายุหลายปีนะครับ ก็เห็นรอยตัดนะครับ จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ นี่ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ รุ่นนี้น่าเก็บโดยเฉพาะตะกรุดทองคำนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ แต่ราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงนะครับ ตะกรุดทองคำก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ นี่ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ หลวงพ่อคล้อยท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ ของอำเภอหลังสวนนะครับ ที่มรณภาพและร่างกายไม่เน่าเปื่อยนะครับ แถมจะมีเส้นผมและเล็บยังงอกอยู่นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังงอกนะครับ สรีระของท่านก็ได้ตั้งอยู่ที่วัดถ้ำเขาเงินนะครับ ไปทำบุญเที่ยวหากันได้นะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ นี่รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ